가보겠습니다. 오.
오, 오,
오이씨.
갑오징어.
에이, 이건 뭐 같은데.
아, <laughs>
뭐라 그래?뭐 냐, 조금,
네. 갑오징어요?
조금.
조금이요. 아,
음. 어? 뭐냐? 이거 좀
어? 아.
조그만, 조금, 조그만.
สวัสดีครับ อ่า ทักทายเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้มา อ่า ตกปลาหมึกนะครับผมที่ อ่า ทะเลโอชอนนะครับผม เกาหลีใต้นะครับผม วันนี้ก็อากาศดีครับ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศานะครับผม นะครับ ก็วันนี้มีฝนนะครับผม เลยมีเวลาตกไม่เยอะนะครับผม นี่นะครับ เป็นผลงานของวันนี้นะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับผม นี่เป็นปลาหมึกกระดองหมึกสายนะครับผม วันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ตัวนะครับผม ที่นับได้นะครับผม ก็มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผม วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม มีเวลาตกน้อยนะครับผม แต่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะครับผม นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบตกปลาหมึกนะครับผม ก็เตรียมเรือนะครับผม แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ได้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ปลาหมึกชุกมากครับผม ตัวนี้ เพราะว่าวันนี้ก็เจอ อ่า ประมาณ ยี่สิบ กว่าลำนะครับผม นะครับ ก็ตกกันได้เยอะนะครับผม เนี่ยครับ เฉพาะของผมนี่ก็นี่นะครับ น่าจะได้ อ่า หลายโลอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยว อ่า อาทิตย์หน้านะครับผม ก็จะมาอีกทีหนึ่งนะครับผม วันหยุดนะครับผม เพื่อนๆคนไหนชอบตกหมึกนะครับผม ก็รีบเลยนะครับ นะครับ โอเคครับผม